ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ก็มีการประชุมวางแผนบริหารจัดการทรัพยากรสนับสนุนพื้นที่ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนแล้วยืนยันความพร้อมว่ารวดเร็วเป็นระบบเพื่อความปลอดภัยของประชาชนโดยเมื่อวานนี้นั้นนายเชษฐาโมสิกรัตน์
ค่ะ
อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์และวางแผนในการสนับสนุนทรัพยากรเครื่องจักรกลสาธารณภัยในพื้นที่ประสบอุทกภัยเพื่อช่วยเหลือประชาชนภายใต้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางซึ่งในระยะนี้ประเทศไทยประสบปัญหาอุทกภัยอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ทั้งผลกระทบจากพายุบัวลอยและก็ยังคงมีเหตุอุทกภัยจากน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำล้นตลิ่งกันด้วยซึ่งเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ในหลายจังหวัดครับทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ก็ได้ส่งเครื่องจักรกลสาธารณภัยและเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติไปช่วยเหลือประชาชนในทุกพื้นที่พร้อมทั้งได้มีการประชุมศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรของปภ.เพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยแล้วก็เพื่อวางแผนการในการสนับสนุนทรัพยากรเครื่องจักรกลสาธารณภัยแล้วก็ยังได้เน้นย้ำนะครับว่าปภ.เองก็ต้องทำงานด้วยความรวดเร็วแหละครับโดยเฉพาะการสนับสนุนเครื่องจักรกลสาธารณภัยเข้าไปช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัยต้องมีการติดตามสถานะทรัพยากรให้มันเชื่อมโยงกับข้อมูลในระดับพื้นที่ซึ่งจะต้องติดตามและวางแผนบริหารจัดการให้มันเป็นระบบเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนนั้นมีความรวดเร็วและส่งทรัพยากรได้ตรงตามความต้องการและประเภทการใช้งานของพื้นที่ด้วยซึ่งจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเสียหายได้มากขึ้นแล้วหัวใจสำคัญของการทำงานของปภ.คือต้องยึดความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญครับ โดยจะต้องบริหารจัดการให้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์และความเร่งด่วนของเหตุการณ์หน่วยงานส่วนกลางและศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตก็จะต้องประสานการปฏิบัติอย่างเชื่อมโยงกันแล้วก็การรายงานผลการปฏิบัติงานให้ส่วนกลางได้รับทราบด้วยเพื่อที่จะได้วางแผนอำนวยการประสานการปฏิบัติและก็สนับสนุนทรัพยากรให้กับพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับส่วนสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดต่างๆนั้นก็ต้องบริหารจัดการในภาวะฉุกเฉินภายใต้กลไกของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดและก็สร้างการรับรู้ให้กับประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแจ้งเตือนภัยที่ต้องสร้างความตระหนักรู้ให้ประชาชนรู้วิธีปฏิบัติตนอย่างปลอดภัยในช่วงที่มีสถานการณ์ฉุกเฉินและนอกจากนี้หากมีการแจ้งเตือนภัยและก็สั่งให้มีการอพยพ ให้หน่วยงานปภ.ในพื้นที่สนับสนุนการอพยพในทันทีทันด่วนทันใดเลยเพื่อจุดหมายในการทำงานที่จะดูแลความปลอดภัยของประชาชนนั่นเองเพราะปภ.บอกแล้วว่าต้องยึดความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญครับ
ค่ะ ใช่แต่ต้องรวดเร็วและเป็นระบบด้วย
รวดเร็ว ด้วยครับ
ค่ะ